อยากได้แมวว้ามาพามันมีเกาะครับเรามีเกาะถอนได้โอ้เจอสะท้อนกาไปล่วงเลย I'll never get my sister. So from now on, I am the sword and shield of still dreaming of winning streaks. I'm coming out. Mm -hmm. เพื่อนเฮอเรียบร้อยอย่างงี้คือพวกยิวซะแล้วตายแล้วอย่างงี้เฮ้ยรู้ได้วะหรืออสตป turning it off there's an arrow with your name on it right

I thought you'd be stronger Goblins love to talk shop <coughs> hey, hey,

Can't get caught if you leave no witnesses. <laughs> unstoppable. Pride is more is toxic venom. than Ven เล่นอ,อ,อะไรอ่ะรู้สึกจะเป็นพีชมั้งเนี่ยเคบอกก็เจอด้วยเจอด้วยเลยเรียบร้อยเลยเจอบ่อยยังวะเจอบ่อย I'm coming out. I'll melt you down and turn you into something useful. Hey, dude, you need to eat less. Here, boy Come visit me. if you want to l e a v e ไปอินเสกสิจ้ขอบคุณคุณชัชยรัตชยัยรัตน์สำหรับสับสไครด้วยครับผมขอบคุณคุณชยัยรัตชัยรัต ผมถามสักเรื่องได้ไหมครับพี่เอกรันยิ้มคือบ้านที่เบิกนอนหรือเปล่าครับใช่ You caught can't get if useful. I am the I cut down trees all out of Còn khai bay đi nữa. Ờ hơ. chẳng là tìm nhé. พี่ยังได้คุยกับพวกพี่แจ็คอยู่หรือเปล่าครับไม่ได้คุยเลยครับพี่แจ็คหายไปเลยพี่แจ็คพี่แจ็คหายไปเลยครับ <c oughs> เน้นมีบเน้นมีพวกมันก็ฉีดดีอย่างนี้ <c oughs> ทุกช่วงแรกตื่นสนุกมากเลยนะ <c oughs> <c oughs> อย่างเรียว <c oughs> สนุกสนุกสนุก ยจะไม่ทันไมเดี๋ยวบากิ้งจะบอบกนมีมีมีสามตัวเมื่อกีอ้แค่หรอไม่ได้ดูเลย จะบอกนะเราใส่มีสันตุได้ไหมครับโอ้โหอันนี้ตัวจริงเลยนีจำคกับจำคำพูดได้อีก ได้ขนาดนั้นเลยอะดูแลก่อน Life sucks. So <c oughs> fc เจอิงต้องมีรางวัลละ <c oughs> fc จากช่องช่องเก่าเดี๋ยวกดหัวใจให้ครับผกกดมกดไม่ได้

ไปขุดคลิปเก่าเลยถ่ายรูปก่อนที่จะเล่นสเก็ตเลยนะ นีอ๋อเหอะหนักเลยนี่หนักเลยเเเเฮ้ยไไดดอออร์ิ แน่นอนครับชีวิตเกิดมาแล้วอไปใช้สแฟนพันแท้เลยขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมแฟนพันแท้เลย หอูเออ,อ,อไอเทมอะไรที่ใช้ได้บ้างไม่อะไรไเฟส โลเลยครับจัดโลเลยเอาอะไรไปสู้คนล้วเนี่ยได้ forest. <c oughs> ดามเมจไม่มีดูรเรื่องรอกเกมนี้ผมมาเพราะดูพี่ในอีกสไตล์หนึ่งแค่นั้นเองครับไข่ <c oughs> หมูดีกว่าไหมเตกันเหรอเอาดามเมจ จาเมดไม่มี สามเลยอหรออ้ยได้นอนสามมาแล้วโอ้ยได้หมูสามแต่ก็ตายเลยบ้ะนะ เกมนี่มันเข้าหน่อยเพื่อเอ้าเออเอ,อ,อย่างเงี้ยค่อยคุยได้หน่อยขอมมงกุฎหน่อยเพื่อนเย็บร้อย Apa? tem, tem. ไ่มันทำไมเยอะแยะโอ๋แมวได้แมวสักตัวนงนะเพะิ่มดาเมจได้โอ้ยโดหมู่สามดาวอ่ะยังโหดเลย hey dude you need to eat less the blessing of nature is the source of my power. อยากได้แมวโอ้ยมาหามันมีเกาะครับเรามีเกาะสะท้อนได้โอ้เจอสะท้อนกาไปลุวเนเลย เจอสตอนก็ไปล่วงเลยครับกำลัมน่อะไรตรงไหนโอ้โดนล็อกปะ นอกแล้วเสกหมูมาอีกงานนอกแล้วเจอบอลล็อกได้หวะได้มั้งเนี่ยได้มันก็เสกเหมือนกันวะใช่าใปะอ้าวสู้ได้วะมีหนอนสามดาวมาวะนี่สูไหห้ได้นี่สูไส้ดไดไ้ล้มดิโอ้โห nón tạm đau à ngó Liếm nói vì thì phá biệt Đi điều tác nữa hơi เจอนอนสามดาวอีกแล้ว <cream> โดนน้อยกัตอนนี้ hey, <I> โอ้ยอ้าวโดนเราเหรอดะแตกเลยเหรอเดนไปเท่าไรหร่วะนะสามสิบสาม down and turn you into something useful is the sigma's night still as a as mm. yep. <laughs> bring money จบเลยบ้างเนี่ยจบเลยอะอินเซก no. น้ำม่วงวันครับน่